สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูล ช้างป่า ฝั่งตะวันตก ด้าน กาญจนบุรี วันนี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องของอาณาจักรขอบเขตและการหากินของ สัตว์ป่า ปัจจุบันช้างป่าทองผาภูมิได้ แตกกระจัดกระจายออกเป็นโขลงเล็กๆจำนวนหลายโขลงณวันนี้วันที่ 19 ตุลา 2564 ก็จะมีพบช้างป่า บริเวณบ้านมองกลา จำนวนหนึ่งสวนป่าถอภูมิจำนวนหนึ่ง แม่น้ำน้อยจำนวนหนึ่ง บ้านไร่ทองผาภูมิอีกจำนวนหนึ่งรวมทั้งหมู่บ้านสะพานลาวและหมู่บ้านเขาพระอินทร์ของ บ้านภูเตยอีกจำนวนหนึ่งซึ่งแตกกระจัดกระจายออกไปเป็นโขลงเล็กโขลงน้อยโขลงละประมาณ20ตัว มากสุดก็70กว่าตัวนะชุด70กว่าตัวก็จะอยู่บริเวณบ้านเขาพระอินทร์ และบ้านสะพานลาว หากินอยู่ ซึ่งหมู่บ้านเขาพระอินทร์ เป็นเขตติดต่อทุ่งใหญ่นเรศวร เราก็มาวิเคราะห์ดูว่า มีช้างบางตัวเดินเข้าไปยังเขตทุ่งใหญ่นเรศวร ถึง หน่วยอุทยานที่หน่วย ซึ่งอยู่กลางเขตทุ่งใหญ่ ก็ ทำไมช้างถึงไม่เดินลึกเข้าไป ซึ่งในเขตทุ่งใหญ่นเรศวรก็ยังมีช้างป่าอีกจำนวนหนึ่งนะซึ่งเป็นช้างประจำถิ่นอยู่แล้วแต่ไม่เคยลงมายัง หมู่บ้านนะไม่เคยเข้ามาละลานในหมู่บ้านหากินอยู่ในป่าลึก นะซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัด อุทัยธานีจังหวัดตากและก็ประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเรา สาเหตุหนึ่ง ที่เราดูว่าทำไมช้างถึงไม่อพยพเข้าไป ยังเขต ทุ่งใหญ่เขตป่าลึก หรือโซนของบ้านไร่ทำไมไม่ลึกเข้าไปอีก นะแต่ถ้าโซนของบ้านไร่ถ้าเขาลึกเข้าไปก็จะเข้าไปยังเขต พม่าเหมือนกัน จากการเดินสำรวจจากการเฝ้าติดตามสมัยก่อนนี้เราจะพบ หลุมดักช้างอยู่ยังเขตของ เทือกเขาตะนาวศรีซึ่งติดกับเขตของประเทศพม่า มีหลุมดักช้างมีเชือกมีอะไรที่ มีบ่วงเป็นร่องรอยของการดักช้างแต่ปัจจุบันก็ เจ้าที่อุทยาน ของเราได้เดินสำรวจแล้วก็เก็บกู้พวกเชือกต่างๆพวกหลุมต่างๆก็ทำการกลบฝัง ก็มีการลาดตระเวนแต่สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือเสือ เสือโคร่ง ซึ่งมันเดินตามโขลงช้าง อยู่เป็นประจำหรืออาจจะพบเป็นเสือดำ แต่เสือดำนี่จะพบอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนมากกว่าแต่ถ้าเป็นเสือโคร่งเขาจะห่างไกลออกไป นะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นะว่าทำไมช้างถึงไม่ค่อยเข้าป่าลึก สำหรับ <coughs> เจ้าพายงามตัวที่เห็นอยู่นี้ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการหากิน จะหากินอยู่ใกล้กับเขตชุมชนซะมากกว่า อาจจะเป็นเนื่องจากว่าถ้าอยู่กับ ใกล้กับชุมชนเนี่ยเขารู้สึกมีความปลอดภัย จากศัตรูอย่างอื่นเพราะว่าเขารู้ว่าเขาอยู่กับมนุษย์เนี่ยมนุษย์ไม่ทำร้ายเขาเต็มที่ก็จุดปิงปองไล่โดนหนังกระติกบ้าง นะก็เขาก็สามารถอยู่ได้แทนที่จะไป อยู่กับ สัตว์อื่นๆที่ดุร้ายกว่าและสามารถที่จะล้มเขาได้นะครับ สัตว์ทุกชนิดมีอาณาจักรของตัวเองมีอาณาเขตของตนเองเหมือนคนก็เหมือนกันนะเรามีบ้านเป็นอาณาจักรของเราเอง แล้วก็มีที่ทำงานเป็นอาณาจักรอีกที่หนึ่งนะ เย็นกลับมาอยู่บ้านกลางคืนนอนที่บ้านเช้ามาก็ออกไปหากินออกไปทำงานอย่างที่ทำงานของเราก็เป็นอาณาจักร สัตว์อื่นๆก็เช่นเดียวกันเย็นก็กลับมานอนในที่ที่เคยนอน นะแล้วก็เวลาหากินก็จะออกไปหากินยังอาณาจักรที่ตนเองเคยสำรวจไว้แล้วสร้างอาณาจักรไว้แล้วนะ ซึ่งมันจะเป็นเวลาที่แตกต่างกัน สัตว์บางชนิดอาจจะออกหากินกลางคืนนอนกลางวันบางชนิดก็นอนกลางคืนหากินกลางวันอันนี้ก็แล้วแต่ชนิดของสัตว์แต่ละอย่างนะ เสือก็เช่นเดียวกันเสือเป็นสัตว์ที่หากินเป็นวงกลมนะมีรัศมีหากินเป็นวงกลม อาจจะในแต่ละช่วงแต่ละเดือนเดือนไหนจะอยู่บริเวณไหนเขาก็จะอยู่บริเวณนั้นเป็นประจำซึ่งไม่ค่อยจะผิดพลาดเท่าใดนักนะสำหรับเสือ แล้วก็เป็นสัตว์ที่หวงถิ่น นะใครจะมาลุกล้ำถิ่นของตนเองไม่ได้ นะ อันนั้นก็เป็นอีกอย่างส่วนช้างก็มีอาณาจักรการหากิน ของตนเองเช่นเดียวกันนะเป็นวงรอบการหากิน ซึ่งจะขยับไปเรื่อยๆช้างจะเป็นสัตว์ที่ไม่นอนเป็นที่นะอาจจะนอนอยู่ที่เดิมสัก3วันไม่เกิน7วันก็จะต้องย้ายถิ่นในการ หากิน นอกจากนั้นแล้วการหากิน <coughs> ของช้างเนี่ยมันจะใช้พื้นที่เป็นบริเวณกว้าง นะเพราะว่า ช้างเนี่ยกินอาหาร ต่อตัวเนี่ยเป็นจำนวนมาก ตามน้ำหนักตัวนะยิ่งตัวใหญ่ก็กินเยอะ ตัวเล็กก็กินน้อยนะ ดังนั้นอาณาจักรการหากินของช้าง มันจึงกว้างแล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็นอกจากมีอาณาจักรประจำอยู่แล้วก็ยังจะมีอาณาจักรที่ขยายใหม่ โดยจะมีช้างสเกลหน้า 2-3 ตัว เดินสำรวจไปเรื่อยเมื่อไปพบเจอแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งที่พักหลับนอนก็จะกลับมา ชักชวน โขลงออกไปหากินต่ออันนี้ก็เป็นอาณาจักรที่ช้างสร้างขึ้นมาใหม่ แต่สาเหตุที่ช้างไม่สามารถอยู่รวมกันทั้งหมดได้เนื่องจากว่าถ้าปริมาณมากๆเนี่ยแหล่งอาหารมันจะทรุดโทรมเร็ว แล้วก็จะทำให้กินไม่อิ่ม การหลับการนอนเนี่ยแค่ถ้าช้างเป็น100ตัวแล้วนอนรวมกันเนี่ยแค่2คืนก็เต็มที่แล้ว เพราะว่ากินขี้กินเยี่ยวของเขาเนี่ยมันจะรบกวน ต่อสุขภาพของเขา ดังนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้อง แบ่งแยกโขลงออกไป นะเพื่อเป็นโขลงเล็กๆการหลับการนอนก็จะนอนได้หลายวันขึ้นอาหารการกินก็จะ เพียงพอต่อการกินดังนั้นจึงมีการแบ่งแยกอาณาเขตกัน กลุ่มไหนไปอยู่ตรงไหนก็แบ่งๆกันไป นานๆก็จะกลับมาพบปะกันสักครั้งหนึ่ง ส่วนช้างสีดอ ช้างเพศผู้ที่โตเต็มวัยก็จะแยกออกไปอยู่ตามลำพังต่างหากนะถ้าอยู่กับโขลงนี้ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์อย่างเช่นเจ้างาทองเนี่ย ไปอยู่กับโขลงแม่ส้มแม่แหว่งที่บ้านภูเตย พอโตเต็มวัยขึ้นมา ก็มีการปะทะกันกับเจ้าหน้าบากนะทำให้งาข้างขวาที่เหลืออีกเพียงข้างเดียวหักไปอีกแล้วก็สู้ไม่ได้ก็เลยต้อง ย้อนกลับมาอยู่ที่ สวนป่าทองผาภูมิก็มีเพื่อนมาด้วยก็มีเจ้าจ่อยตัวหนึ่งเจ้าสีทองตัวหนึ่งก็มาอยู่รวมกัน3ตัว แล้วก็มาพบกับโขลงของแม่น้ำน้อย อีกประมาณ20ตัว ก็เดินหากินอยู่โซนเขาลวก ไปจนถึงบ้านถ้ำดาวดึงบ้านแกงจอบ้านถ้ำดาวดึงบ้านมองกลาอะไรโซนนี้ นะแต่ก็ยังมีอีกบางชุดที่เรายังไม่เจอมาเป็นเวลาหลายเดือนนะก็ พวกเจ้าคิงคองพวกเจ้ากะใหญ่ ไอชุดนี้อาจจะเข้าป่าลึกไปยังชายแดนของเขตพม่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงกลับมา พอเข้าช่วงหน้าหนาวช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่ช้างจะมารวมกัน นะเพื่อที่จะเลือกคู่บ้างอะไรบ้างเนี่ยตาม ธรรมชาติของ ช้างป่า เราก็ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่เอานำมาเล่าสู่กันฟัง นะเพราะว่ามันอาจจะใช้เป็นข้อมูลได้นะสำหรับคนที่หาข้อมูล บางครั้งในเรื่องของความคิดในการนำเสนอเนี่ยมันมีความแตกต่าง <coughs> อย่างแอดมินเองก็พยายาม ค้นหาคลิป เกี่ยวกับช้างที่ทำร้ายคนทำร้ายรถ แต่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะดูเพราะว่าบางครั้ง เวลาใครที่จะมาลงก็โดนโจมตีนะ โจมตีในเรื่องของ ภาพความทารุณความโหดร้ายความหวาดเสียวอะไรต่างๆ แต่จริงๆแล้วมันมีความจำเป็นนะสำหรับคนที่จะเข้าไปศึกษา ภาพบางภาพเนี่ยคนอื่นมองอีกมุมหนึ่งแต่คนที่จะเข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลจริงๆมันมีความจำเป็น อย่างผมเองพยายามดู ช้างทำร้ายรถว่าเขาจะมีลักษณะการทำร้ายอย่างไรเขาจู่โจมอย่างไรจุดเริ่มต้นเขาทำอย่างไร จุดจบของการทำร้ายมันเป็นอย่างไรแต่เราหาข้อมูลไม่ได้ ถึงแม้ว่าตัวเราเองจะมีข้อมูลแต่เราก็ไม่สามารถลงได้ นะเพราะว่ามันอาจจะโดนโจมตีได้จริงๆแล้ว มันเป็นมุมมองที่แตกต่างถ้าเราสามารถเห็นภาพเหล่านั้นได้เราก็เอามาวิเคราะห์มาคิดว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เราจะตอบโต้อย่างไร หรือเราจะทำอย่างไรให้ปลอดภัยนี่เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะแต่อีกมุมมองหนึ่งของอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมองว่ามันเป็นภาพของความโหดร้ายเป็นภาพของอะไรต่ออะไรเนี่ยมันความคิดแตกต่างดังนั้นมันก็เป็น <coughs> สิ่งที่คนที่จะเข้ามาค้นคว้าก็จะไม่ได้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้น มันเป็นการโดนปิดกั้นข้อมูลที่ไม่มีโอกาสที่จะมาศึกษาค้นคว้านอกจากไป ประสบพบเจอด้วยตนเองนะ สำหรับแอดมินเอง8ปีเต็ม <coughs> ที่อยู่กับช้างป่ามาแล้วก็พบเห็นพฤติกรรมแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ก็ยังไม่หมดนะทุกวันนี้ก็ยังพบเจอพฤติกรรมต่างๆอีกมากมาย ที่ช้างเขาทำแต่ว่า พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปจากเคยมุ่งคิดทำร้ายจู่โจมเรามันก็มีความเป็นมิตรมากขึ้นพอเขาได้ยินเสียงเราได้เห็น อัตลักษณ์ของเราเขาก็จะเฉยๆไม่เหมือนตอนใหม่ๆเจอก็จ้องจะจู่โจมทำร้ายตลอด ซึ่งมันแตกต่างกันกับคนที่เข้าไปใหม่ๆด้วยน้ำเสียงด้วยกลิ่นด้วยอัตลักษณ์ต่างๆที่เขาจำไม่ได้มันก็จะโดนทำร้ายได้ แต่สำหรับกลุ่มที่อยู่กับเขามาประจำ เขาก็จะจำได้นะ แล้วก็มีความเป็นมิตรมากกว่าที่จะเป็นศัตรูอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องค่อยๆศึกษาค้นคว้าไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ชอบแต่คนที่ไม่ชอบก็แค่ดูผ่านเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆหรือดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ ช่วงนี้แอดมินก็เบาๆไปหน่อยเนื่องจากสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะ ก็เลยเก็บเล็กๆน้อยๆที่มีโอกาสก็นำมาฝากฝังกัน สำหรับผู้ที่เข้ามาดูมาชม นะเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ สวัสดีครับ